อนุทินขึงขัง ใครติดโควิดแล้วปกปิดข้อมูล ถือว่าผิดกฎหมายฐานให้การเท็จกับเจ้าหน้าที่ อนุทินลั่น ใครติดเชื้อโควิด -19 แล้วปกปิดข้อมูลไทม์ไลน์จะถือว่ามีความผิดฐานให้การเท็จกับเจ้าหน้าที่ ย้ำ ไม่มีใครใหญ่กว่าหมอ ถ้าไม่บอกก็ต้องใช้กฎหมาย อย่างไรก็ตาม นายอนุทินยังย้ำอีกว่า ขอให้มั่นใจเจ้าหน้าที่ เพียงบอกแค่ว่าไปทำอะไร ที่ไหน แต่ไม่ต้องบอกความสัมพันธ์ก็ได้ ยืนยันหมอมีจรรยาบรรณอยู่แล้ว พร้อมกล่าวเพิ่มเติมว่า ได้สั่งการให้กรมควบคุมโรคดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง ในเรื่องสถานประกอบการว่ามีการเปิดให้บริการเกิน 21 นาฬิกาหรือไม่ มีการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือไม่ ตรวจสอบด้วยว่าผู้ติดเชื้อโควิด -19 มีการปกปิดไทม์ไลน์จริงหรือไม่ ซึ่งหากมีความผิดจริง ให้ดำเนินคดีตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องทันที